ครับสวัสดีครับจากช่องชัช ชัยภูมิชัยภูมิชัยภูมิบ้านเรานี่แหละครับวันนี้ ความคืบหน้าที่เต็นท์ลุงน้อยรถบ้านนะความคืบหน้าวันนี้ลูกค้าก็ได้มาเลือก มี2คันนะลูกค้าสนใจวันนี้มี2คันในสเปคแคป ปี2020นะ20หรือ21นี่แหละเนี่ยคันนี้สเปคแคปคันนี้กับรีโวนะครับนี่กับรีโวคันนี้ ลูกค้าสนใจอยู่2คันนี้นะครับ สรุปแล้ว ผมได้มารอกคัสซีเมื่อสักครู่นี้รอกไปแล้ว บอกว่าผู้จัดบอกว่า ทรงคืออยู่ด้วยล่ะ <laughs> มีแววน่าจะจัดได้นะน่าจะ จัดผ่านน่าจะได้ครอบครองรถคันนี้ไป นะครับ ลูกค้ามาดูก็แน่นอนแหละครับรีโวนะ ราคาไม่ต่างกันนะอย่างรีโวคันนี้ กับดีแม็กคันนั้น รีโวคันนี้3เท่าไหร่นะ ไหม39ปี2020อ่ะเนี่ยครับโอเค เดี๋ยวไปดูเปรียบเทียบกันนะครับ จาก 429,000 เหลือ 398,000 อ่ะ แสดงว่าลูกค้า คิดถูกต้องแล้วนะ แล้วคันนี้สำหรับคันนี้ก็ เดี๋ยวมาดูกัน นะ ใบราคา เมื่อกี้ผมดูอยู่นะเห็นใบราคาอยู่ประมาณ400,000นี่แหละ400,000เท่าไหร่ไม่รู้อะนะ สรุปแล้วก็คือลูกค้าเลือกรีโว ปี2020อันนี้ก็น่าจะปีเดียวกันนะครับ เอาละ แต่ผมก็มารายงานความคืบหน้า ที่เต็นท์ลุงน้อยรถบ้านวันนี้ ลูกค้า มาเช็คมาจัดนะครับนี่อย่างลูกค้านี่ก็เข้ามาเอาเข้ามาก็มาสอบถามลองสอบถามดูลองจัดดูผ่านไม่ผ่านแต่ว่าก็ อย่างที่บอกไปอ่ะ ความเป็นไปได้เดี๋ยววางของกัน ความเป็นไปได้ประมาณสัก 80-90% นะ น่าจะได้ ครอบครองรถคันนี้ไปนะครับนี่ โอเค เดี๋ยวปิดฝากางเกงไม่ใช่กางเกงเจ้าก็ว่าไปกระโปรงแป๊บนึง ปิดก่อน โอเค ปิดแล้ว ใครท่านใดสนใจก็ อย่าลืมทักมาที่ช่องชัชภูมิได้นะครับมาราคาใครที่ดูผ่านช่องชัชภูมิมาซื้อนะ ลุงน้อยบอกว่าเดี๋ยวลดให้พิเศษเลยนะครับ ลดให้พิเศษเลยนะ สำหรับใครชอบ สี่ประตูออโต้ก็มีนะนี่ ก่อนหน้านั้นก็ขายไปแล้วนะ อันนี้ยังไม่ไปนะครับสี่ประตูออโต้คันนี้ใครชอบออโต้ นะไม่ต้องใส่เกียร์นะครับ เวลาขึ้นเขาก็ปลอดภัยนะเบรก กับคันเร่งเร่งกับเบรกเบรกกับเร่งแค่นี้แหละ บางคนนะเอาเขาเรียกว่าอะไรเอารถไม่อยู่รถเกียร์นะเวลาเขาพูดถึงเวลารถขึ้นเขาอย่างเงี้ยนะขึ้นเขาหรือไปเที่ยวกันรถติดๆนะ ช่วงจังหวะที่จะเปลี่ยนเกียร์เนี่ย นั่นแหละรถมันจะไหลนะครับ ข้อดีของอย่างว่าแหละราคามันก็ สูงขึ้นมานิดนึงนะแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยนี่มาดูเลย ออโต้ออโต้รีโวออโต้โอเค นะครับพอแล้วมั้ง <laughs> สนใจก็ดูผ่านช่องชัยภูมิก็ทักมาโทรมาได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อ ยังมีหลายอีกหลายคันครับนู่น